ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพอกันอีกคลิปกับนรินทร์ตามฝันมือนี้นะครับผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนรินทร์ตามฝัน สิบห้าพ่อแม่พี่น้องมาเอาเลขดีเลขเด็ดจากเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผมเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นกับมาเยี่ยมบ้านนะครับผมมาหาพี่สาวนะครับมาเหรียญน้ำนะครับผมพอดีนรินทร์ตามฝันก็ได้มาเอาแนวทางของเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผมมื้อนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้โอ้หลงมาอย่างใดเนาะได้มาอยู่
เอา มาเล่นน้ำนองตลอด
ครับผม
เมื่อได้ว่างก็ได้มา
ครับ
ขึ้นฮอดเพราะว่ามาตลอด
ครับผม
มากินซุปกินดิบอยู่นี่แหละ
ครับ
มื้อนี้พันมีโอกาสพันมาเจอนรินทร์พระฝัน
ครับนรินทร์ตามฝันครับผม
ค่ะ นรินทร์ตามฝันเว้าผิดบอก
ครับ
<laughs> นรินทร์ตามฝันขอโทษเว้าผิด
ครับผมคือว่าละซ่องของนรินทร์ตามฝันบ่ทันละดังทันละใหญ่เนาะครับผมก็เลยเว้า
โอ้ยดังบ่ดังคนเฮาก็เริ่มจากศูนย์เบิดนั่นล่ะค่ะ
ครับก็เลยเว้าผิดเราเว้าถูกแน่นะครับผม
ค่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกันเองมิตรพี่ตะน้อง
อันนี้เจ้ได้เลขมาแต่ไสครับนี่
เลขนครพนมค่ะ
นครพนม
ค่ะ
งวดที่แล้ว
เข้าเลยละศูนย์ห้าเต็มเต็ม
ศูนย์ห้าเต็มๆครับผมพี่น้องฟังเบิ่งนะครับผม
จ้า ค่ะงวดนี้เพิ่นก็มาคือเก่าหั่นล่ะค่ะนรินทร์ตามฝัน
ครับ
เพิ่นก็มามีศูนย์
ครับ
มีห้ามีเก้าค่ะ
มีศูนย์มีห้ามีเก้า
ค่ะเพิ่นก็จับคู่ให้คือเก่าเพราะว่านรินทร์ตามฝันนี่อาจจะเป็นช่องกันมามาที่หลังหมู่เนาะ
ให้มา ครับผม ครับผม
ก็สิมีศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดค่ะเน้นที่ศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับ เน้นตัวเดียวศูนย์เจ็ดนะครับผมหลักศูนย์
ค่ะคันคันคันหางสี่เพิ่นก็จับคู่ให้หาศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้าแปดจ้า
ห้าเจ็ดห้าแปด
ค่ะ
ฟังทันบ่น้อพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวนรินทร์จังเขียนใหม่ก็ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวนรินทร์เขียนให้
แล้วก็เก้านี่เนาะเก้านี่ก็มาหนึ่งเก้าสามเก้า
ครับผม ครับ ครับ
ห้าเก้าค่ะเพิ่นก็จับคู่มาให้นี่ล่ะ
เขาเลขข้อยหนึ่งเก้า
ครับผม
ค่ะ
ห้าเจ็ด
หนึ่งเก้า
สามเก้า
สามเก้า
ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้า
เพิ่นให้มาสามตัว
สามตัว
แต่เพิ่นก็เน้นศูนย์เน้นศูนย์ร่องเก้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เน้นศูนย์รองเก้านะครับจับคู่ให้ตามที่เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นได้บอกเรานะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าฟังบ่ทันเดี๋ยว <laughs> นรินทร์ตามฝัน
บ่เป็นหยัง
จะได้เขียนให้นะครับผมทวนให้ช่วงสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแม่น
อันนี้เลขถึกมาจากงวดแล้วครับเนี่ย
เอ้าเลขวิ่งเพิ่นมาตลอดเด้ค่ะ
ครับผม
เลขเพิ่นมาตลอด
ครับ
เพิ่นมาตลอด
ถูกมาตลอด
แบบว่า ค่ะแต่ว่าบางหนึ่งอะมันเข้าศูนย์ห้าเต็มๆคือบ่ต้องกลับ
ครับ
งวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ครับผม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็วิ่งศูนย์คือเก่าแต่เป็นศูนย์สองศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับ ครับ อ๋อยังมาอีกหลักศูนย์นะครับ
ศูนย์ว่ายังว่าศูนย์ไปใส่กระศูนย์
<laughs> ไปใช้กับศูนย์
เขาจะมาเว้ากันอยู่นี่ล่ะงวดนี้ยังมีศูนย์อีกอยู่
ครับ ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ตามที่ว่าเลขมาเนาะครับผม
ค่ะ
ว่าให้มาเลขศูนย์
ค่ะ
หลักศูนย์หลักห้าหลักเก้าครับผม
ค่ะ
มาสามหลักนะครับผม
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ
เอฟ ซี ได้พิจารณานะครับผม
ค่ะ
ฟังไว้หาจับจองไว้นะครับผม
ค่ะ โอ้จนสีเบิร์ดแต่เด้ค่ะนี่มันโค้งสิโค้งสุดท้ายมื้อก็ออกแล้ว
งานโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
มื้อก็ออกแล้ว
เอฟ ครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝันคือว่าบ่ตามเลขเจลอตเตอรี่ให้อีกแน่ท่านบ่มีเวลาอีหลีครับผม
ค่ะเพิ่งมาจากกรุงเทพเนาะ <laughs> บัดหามันเข่าร่องเบิงค่ะ
ครับผมก็เลย ครับ มื้อนี้เป็นอีหยังวู้ลมอีหยังวู้ทอมาฮอดบ้านของนรินทร์ตามฝัน
เอามากินซุกกินดิบอยู่เฮียนนี่ตลอดเด้ค่ะนรินทร์ตามฝันเพราะว่าเฮียนพี่เฮียนน้อง
ครับผม ครับแม่น
ก็มาตลอดแต่ว่าลางเที่ยก็บ่ได้ลงนะ
ครับ
ค่ะ มาตลอดเฮียนแม่ป้า
เพราะว่า เจลอตเตอรี่นะครับก็เป็น
ลูก
หน้าแม่นบ่ครับผม
ค่ะเป็นอา
เป็นอาครับเป็น
เป็นอาเป็นอาวทั้งพี่สิเอิ้นพ่อลุงค่ะ
ครับ ครับเป็นอาเป็นอาวครับผม
เอิ้นทั้งพี่พ่อลุงคันแม่นเอิ้นนั่นนรินทร์ตามฝันก็เอิ้นพ่อลุง
ครับ
ทั้งทั้งนรินทร์ตามฝันก็จะเอิ้นนั่นเจ๊ลอตเตอรี่ว่าอา
อานะครับผมแต่ว่าผมนรินทร์ตามฝันเอื้อตนานะครับอากับหน้าก็คล้ายๆกันนะครับผม
อาอาว ค่ะ <laughs> ว่าเป็นหยังพี่ตาพี่ตาน้องกันเรียก
ครับ ครับผม
เรียกลูกพี่เออ
ตัวเดียวกัน
ทางพี่สาวผมก็เรียกลูกพี่
ลูกพี่
สาขาเดียวกันนะครับผม
ค่ะ ตามนั้นล่ะค่ะนรินทร์ตามฝัน
ครับ
แต่ว่าเรียกเป็นก็คือรวมสิบสอง
ก็คือยังเจลอตเตอรี่เพิ่นได้บอกได้
เจอลอตเตอรี่
บอกเล่าไปแล้วนะครับผมตัวเลขแนวทางของเลขนครพนมนะครับผม
มักตัวใด
แม่นค่ะ
ที่ว่าเน้นให้เน้นเน้นศูนย์นะครับผมหลักศูนย์
เอาตลอด เด่นศูนย์ร่องเก่าค่ะนรินทร์
เด่นศูนย์ครับผมเอากลับมาเบิ่งกันอีกท้ายคลิปนะครับผมเลขเจลอตเตอรี่นะครับผมมาจากนครพนมนะครับผมกับมีเด่นศูนย์ห้าร่องเก่านะครับผมศูนย์กับห้าร่องเก่านะครับผมเด่นสุดก็คือศูนย์นะครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเลขมาจากลอตเตอรี่นะครับผมเจลอตเตอรี่จากนครพนมนะครับผมเลขมาตะไก่แน่นะครับผมก็ให้เด่นเม็ดเดียวนะครับผมศูนย์นะครับผมร่องก็คือห้ากับเก้านะครับผมจับคู่ให้แล้วก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับผมส่วนเลขร่องเก้านะครับผมจับคู่ให้สิบเก้า สามเก้า ห้าเก้าครับผมตามที่เจลอตเตอรี่ได้บอกเล่าสู่พี่สู่น้องฟังกันแล้วนะครับผมในคลิป แล้วนรินทร์ตามฝันก็ได้มาเขียนให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอเบิ่งนะครับผมงวดนี้ ให้เบิ่งกันชัดๆนะครับผมเบิ่งกันจะๆนะครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เพื่อเราจะได้ถูกนำกันงวดนี้นะครับผม ให้มาแล้วหลักศูนย์กับเด่น ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับผมเลขที่โด่งดังก็คือศูนย์เจ็ดนะครับผมฝากให้ เอฟ ซี หาจับจองหาซื้อไว้นะครับผมศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะครับผม ส่วนตัวรอง ก็คือเก้านะครับผมมีสิบเก้า สามเก้า ห้าเก้าครับผม ตามนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมเลขเจลอตเตอรี่นะครับผมจากนครพนมนะครับผม เด่นสุดๆเน้นๆก็คือศูนย์เจ็ดครับผม คลิปนี้ ก็ให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอไว้เลยหาจับจองไว้นะครับผม เดี๋ยว เพียเราจะได้ถูกไปน้ำกันนะครับผมงวดนี้นะครับผม ขอให้ถูกเลยครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมที่นรินทร์ตามฝันได้ เขียนให้เป็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะครับผมคลิปนี้ของเจลอตเตอรี่
เก้าค่ะนรินทร์
เด่นศูนย์ร่องเก้าครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี ฟังไว้นะครับผม
แต่บ่พลาดได้แต่ว่าก็ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ
เนี่ย เพราะว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ แม่น แต่ว่า สิบอกอันนึง
ครับผม
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นอาจจะเน้นมาตัวใดอาจจะย้ำตัวใดก็รออีกมื้ออื่นโค้งสุดท้ายประมาณสี่โมง
โอ้หาสื่อท่านมาเนาะนี่
ตัวเน้นเนาะ
ตอนนี้บ่ยากครับผมเพราะว่าเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นก็มีของดีมาแถมให้นะครับผม
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะครับผมหรือรางวัลที่ห้าถึงที่หนึ่งนะครับผมสองตัวสามตัวบนล่างนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ตัวเลขแนวทางของเจลอตเตอรี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใกล้เบิดแล้วนะครับผมโค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเลาะมาหาเฮียนพี่เฮียนน้อง
ครับ
อืมซื้อลอตเตอรี่มากินกาแฟเอาเลขมาให้
เจลอตเตอรี่กินกาแฟ ง่วงนอน
หนึ่งเก้า
เจ๊เจียวซื้อไปนี่ได้ยักคู่แล้วได้ยักใบแล้ว
เจเราซื้อแล้วเรามักตัวใดผู้นี่ต้องถามเจ
ครับผม
หันไปทางเจเจเราฝัน
ว่า
เออหันไปทางเจเจฝันเด้เอาทุกคนฟังเนี่ย
มีเด็กน้อยครับผม มาตายครับ นี่ครับผมมักตัวใดสนใจตัวใดก็แคป มาหวกนรินทร์ตามฝันใดนะครับผม
ค่ะ
เจลอตเตอรี่เพิ่นก็เอาโศกมาให้เราถึงบ้านแล้วนะครับผม
นานๆเจอกันเด้เนาะ
ครับผม เพราะว่านรินทร์ตามฝันได้อุดหนุนแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ย
แม่นค่ะขอบคุณหลายๆมีแต่พี่แต่น้องซื้อกันนี่บ่ต้องไปขายผู้อื่นดอก
หาใบแล้วนะครับผม ครับ ถูกก็จะได้รวยๆน้ำกันนะครับผม
ร่ำรวยไผรวยก็ดีใจน้ำค่ะ
ครับ เพราะว่าเจเพิ่นกะให้ออกมาแล้ว
แต่ว่าเจมักตัวไหนเจมักตัวไหนงวดนี้
อ่าส่วนตัวเจ้บ่เจ้สิมักศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเลขนครพนมเขาสิตีศูนย์ ศูนย์เจ็ด
ครับ
เขาเขาจะเน้นศูนย์เจ็ดแต่ว่าเจ๊ลอตเตอรี่มักส่วนตัวก็คือจะศูนย์เก้าเก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะ มักแห้ง
ครับ
มักเป็นการส่วนตัว
หลักศูนย์นี่ <laughs> ผู้ใดก็มักนะครับผมงวดนี้ดังแห้งอีหลี
ค่ะ ดังแห้งอีหลีค่ะ เพราะว่าลอตเตอรี่เห็นสังเกตว่าไม่มีศูนย์เด้
ครับศูนย์นี่เบิด
บ่มีศูนย์นี่เบิด
เบิดแล้วนะครับผม
เบิด แต่ว่าก็เป็นแนวทางล่ะส่วนชอบส่วนตัวไผส่วนตัวมันเนาะ
ครับผม
เจ๊ก็บ่ได้ว่าดอกแบบว่าเฮามักส่วนตัวไผส่วนตัวมันเฮาก็คิดเอา
ครับ
แย่แย่
ค่ะ
เพราะว่ามันก็บ่มีขายแล้วนะ มันเบิดแล้วนะครับผม
บ่บ่บ่มีแต่ว่าเป็นอันพร้อมเด้
เป็นเลขอั้นเลขกันนะครับ
เลขอันเลขกันแหม
แม้แต่หาซื้อตามท้องตลาดยังบ่มีเนาะครับผมเลข
เพราะว่าซุมีซุมื้อนี้มันโลกออนไลน์มันเร็วเนาะค่ะเนาะหลังหวยออกเขาจะซื้อเลยค่ะพวกลอตเตอรี่สิสิสั่งจองเลยค่ะ
ครับ ครับ แอนโทรสั่งจองไว้ครับผม
บ่ว่าทางใด ภาคใดก็เฮ็ดจั่งซี้เบิด
เดี๋ยวดารินตามฝันที่ลงตัวเลขให้เบิ้งท้ายๆคลิปนะครับผมเลขของเจลอตเตอรี่ร้อยล้านนะครับผม
ลอตเตอรี่นครพนม
ครับผมตัวเลขมาจากนครพนมนะครับผม
โอเค จ้าจ้าจ้าโอเค
พี่เก้เพิ่นก็ได้บอกว่ามักหลักศูนย์มาศูนย์รองเก้านะครับผม
เด่นศูนย์รองเก้า
ครับผมเด่นศูนย์รองเก้านะครับผม
ค่ะค่ะ
ตามที่เจลอตเตอรี่ได้บอกมาแล้วว่าตัวใดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ่งกันตัวเลขกันชัดๆนะครับผมนรินทร์ตามฝันที่เอาไว้คลิปสุดท้ายนะครับผมถ่ายคลิปว่าเดี๋ยวจะเขียนลงให้เป็นตัวเลขเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี จงบ่ได้สับสนนะครับผมเพราะว่าบอกเราเนี่ยอาจจะฟังบ่ทันนะครับผม
แม่นเขียนไว้
กับว่าเป็นหยังเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งนะครับผมถ่ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันกับเจลอตเตอรี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ